ไปเลยไปเลย อยู่นู่นนะใต้กอไผ่ โดนโดนเอาโดนเอาขาดโอ้โห ขาดครับ โอ้ยอะไรนี่ เดี๋ยวดึงมาดูก่อน น่าจะโดนไม่เต็มนะ โอ้โห น่าจะโดนไม่เต็ม เดี๋ยวดึงมาดูก่อน โอ้ กระตุกทีเดียวขาดเลยอะ ตัวใหญ่นะนี่ ปากส้มไปเยอะ โอ้โห ดู น่าจะโดนไม่เต็ม โดนไม่เต็มจริงๆด้วยอะ มันก็ดุ ตุกทีเดียวอะ โอ้โหโดนไม่เต็มจริงอะ โอ้ยเสียดายครับ โอ้โห สวัสดีพี่ๆน้าๆน้องๆ ผู้ที่มีใจรักในการหาปลาทุกท่านอีกเช่นเคยเลยนะครับแล้วก็สวัสดี ทุกๆท่านที่เพิ่งเข้ามารับชมเลยนะครับ โอ้โห แต้มแรกผมก็พลาดไปแล้วนะครับซึ่งตัวนี้ มันมาไวมากครับ ผมเพิ่งขึ้นได้ประมาณ สิบกว่านาทีเองนะครับสิบกว่านาทียังไม่ถึงยี่สิบนาทีเนี่ย ครั้งแรกผมเห็นแล้วนะครับ ผมเห็นแล้วแต่ว่ามันไม่ได้จังหวะผมไม่ยิง ตอนที่ผมเพิ่งขึ้นมา ผมก็รออีกประมาณสิบกว่านาทีเกือบยี่สิบนาทีเขาขึ้นมาใหม่ ผมว่าผมยิงตรงมากเลยนะแต่ไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลอะไรนะครับ คือ ผมดูจากภาพช้าแล้วก็คือ ลูกก็วิ่งตรงมากนะครับแต่ว่าเหมือนกับว่าโดนไม่เต็มอ่ะโดนปั๊บแล้วสายเขาวิ่งมุดมาในกอไผ่ แล้วเขาก็ดิ้นทีสองทีแล้วก็หลุดไปเลยครับ โอ้ยเสียดายคักกับแต้มแรกเนาะพลาดไปแล้วครับ จะหมานบ่เนาะมือนี้ กับหมายนี้ครับ เรายิงครั้งนึงแล้วปลาน่าจะตื่นนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องย้ายหมายไปอีกหมายนึงครับไปเดี๋ยวตามผมไปดูอีกหมายนึงครับว่าจะเป็นไงนะครับโหเสียดายครับตัวนี้ไม่น่าต่ำกว่าสองแน่นอนนะไม่ต่ำกว่าสองเพราะว่าคางเขาอะสีส้มแล้วครับแล้วก็ไม่ใช่ตัวเล็กด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวเราลงไปเลยครับ กับตัวนี้ระยะยิงอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบสิบห้าเมตรนะครับอยู่ที่ประมาณอย่างน้อยก็สิบสองเมตรนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราลงไปกันแล้วไปดูอีกจุดนึงว่าจะเจอตัวหรือไม่นะครับผม ครับแล้วก็ เราก็เดิน ตามเลาะสวนของ ชาวบ้านเลยนะครับเนาะซึ่งไปยัง อีกจุดนึงเลยนะครับเราก็ต้องไปดูนะว่า จุดที่สองจะเป็นไงนะครับ กับจุดแรกนะครับเราก็ฟาวแล้วนะครับเนาะตัวนั้นน่ะใหญ่อยู่นะครับ คางเขาสีส้มแล้วนะครับตัวนั้นนะครับ เสียดายฮะโดนไม่เต็ม ก็อยากได้ตัวเนาะยิงเขาแล้วครับ แต่ทำไงได้เนาะมันไม่ได้ตัวครับ โอ้เสียดายครับ ไปอย่างนี้ก็ติดตามไปเลยนะครับว่า จุดที่สองของเรานั้นมันจะมีตัวหรือไม่นะครับ ก็ตอนนี้ก็เริ่มใกล้เริ่มค่ำแล้วนะครับเนาะประมาณสัก ช่วงห้าโมงเย็นได้ครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับผม มาครับเราก็มาลุยกับหมายที่สองเลยครับว่ามันจะเป็นจังไหนนะครับเนาะ ซึ่งเราอยู่บนพื้นราบเลยนะครับ เสมอกับน้ำเลยนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่มันยิงค่อนข้างยากครับไม่เหมือนมุมสูงนะครับเนาะ ต้องอาศัยประสบการณ์เอาครับ เดี๋ยวรอดูนะครับผม เหมือนผมจะเห็นเงาๆนะครับสองตัวครับเนาะ ล่องเข้าข้างในครับไซส์ใช้ได้อยู่นะครับไซส์ใช้ได้เลยนะ เดี๋ยวเรารอดูนะครับผม น่ายิงได้ครับ ไกลหน่อยนะครับ โอ้โดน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 เอาแล้วโดนโอ้ โอ้โดนนะ โอ้หลุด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 มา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  ยิงไกลนะครับนี่ ยิงไกลเลยครับ มามามา สวยๆอยู่ได้อยู่ครับตัวนี้ อืม ได้อยู่ครับ โอ้ คิดว่าจะแห้วซะแล้ววันนี้ มามามาไซส์กำลังกินเลยนี่ ไซส์โลฮะ อือ ผมได้ตัวมาแล้วนะครับ ไซส์ใช้ได้อยู่นะครับซึ่งอยู่ค่อนข้างไกลครับมันยิงแนวราบด้วยครับผมเห็นเงาเงาครับก็เลย ยิงไปเลยครับ ก็ถือว่าเป็นไซส์ที่กำลังกินครับตัวนี้ครับ ไซส์เนี้ยทอดอร่อยมากไซส์เนี้ยครับ เดี๋ยวผมเอาออกให้ทุกท่านดูนะครับ คิดว่าจะแห้วซะแล้วนะครับวันนี้ครับซึ่งมันอยู่ไกลๆด้วยครับผมเห็นแต่หลังครับเห็นแต่หลังเงาๆครับ ก็เลยยิงไปเลยครับ เดี๋ยวลองดูนะเดี๋ยวผมแกะเชือกก่อนนะครับ ก็ถือว่าได้อยู่นะครับไซส์นี้ครับ กำลังดีกินนะผมไม่ได้ไซส์นี้มานานมากแล้วนะครับ อืม <laughs> นี่เลยครับ อืม ปลาแรดไซส์กำลังทอดครับตัวนี้ ไซส์กำลังทอดเลยเดี๋ยวเราลองชั่งดูนะผมว่าน่าจะประมาณอยู่ที่หนึ่งกิโลนะครับหรือว่าอย่างน้อยๆก็ต้องมีเก้าขีดนะครับตัวนี้ครับ ไซส์เนี่ยอร่อย อยู่ไกลๆด้วยครับผมยิงเสี่ยงไปเลยครับ เห็นแต่หลังเขาครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราลองชั่งดูเลยนะครับ เดี๋ยวปรับกล้องนิดนึงนะครับเนาะ กล้องสูงไปหน่อย เดี๋ยวเราลองชั่งดูเลยนะครับผม ว่ามันน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ โอ้โห เก้าขีดอีกเจ็ดกรัมอะ ก็ตีไปทักหนึ่งกิโลพอดีเลยเลยแล้วกันนะครับเนาะ ก็ถือว่าคุ้มค่าเลยนะครับไซส์นี้ครับ เป็นไซส์ที่กำลังกินเลยนะครับตัวนี้ ก็วันนี้ผมก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วนะครับเนาะ กับช่วงเวลาที่ไม่มากเท่าไหร่นะครับ ก็ผมหลังจากที่ผมมานั่งดูครับผมเห็นอยู่สองตัวครับลอยไปลอยมานะครับเนาะซึ่งตัวเล็กกว่านี้ครับพอสักพักผมรอดูครับจะเป็นเงาเงาระยะที่ผมยิงครับอยู่นู่นเลย อยู่นู่นเลย อยู่ที่ประมาณต่ำๆก็มีสิบสี่ สิบห้าเมตรนะครับยิงแนวราบด้วยครับคือการยิงแนวราบครับผมอาจจะเผื่อข้ามหลังปลาไปประมาณสัก อ่าเกือบเกือบคืบนะครับสักประมาณ ครึ่งคืบครับลูกจะไปตก แล้วก็วิ่งเข้าโดนตัวปลาเพราะว่าปลาอยู่บนผิวน้ำเลยครับ ไปเดี๋ยวผมขอเคลียร์อุปกรณ์แล้วเดี๋ยวเรา เอากลับบ้านกันเลยนะครับซึ่งเนื่องด้วยวันนี้ภรรยาผมไม่ได้อยู่บ้านด้วยครับเนาะ ผมก็อยู่บ้านคนเดียวครับโอเคครับเดี๋ยวเราเคลียร์อุปกรณ์ให้เรียบร้อยเลยนะครับผม ครับ แล้วก็เราก็ได้ปลาแรดแล้วนะครับเนาะตัวนี้ก็ถือว่าเป็นไซส์ที่ทอดกำลังกินเลยครับแต่เนื่องด้วยวันนี้คุณภรรยาไม่ได้อยู่บ้านครับเนาะพอดีมีธุมี ติดธุระครับไปเยี่ยมแม่ยายครับเนาะซึ่งผมก็อยู่คนเดียวครับ ก็ตัวนี้ก็ไปถึงก็ผมคงจะต้องทอดนะครับกินอร่อยมากกับไซส์นี้ครับไซส์ประมาณหนึ่งกิโลพอดีเนี่ยครับ ก็ต้องขอบคุณกำลังใจจากทุกๆท่านเลยนะครับที่ให้กับผมและครอบครัวเลยครับ ขอบคุณทุกท่านอย่างยิ่งเลยนะครับสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ถ้าดูแล้วถูกใจก็ช่วยกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมหนุ่มม้งนะครับและครอบครัวเลยนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ผมก็เสียดายตัวใหญ่นะครับถ้าได้ตัวใหญ่ครับผมก็จะเอาแค่ตัวนั้นนะครับตัวเดียวเนาะแต่เนื่องด้วยไม่ได้ครับก็เลย สู้จนได้อีกหนึ่งตัวนะครับไป ก็กลับบ้านกันเลยนะครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านมากๆอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาอุดหนุนอุปกรณ์ของผมนะครับซึ่งผมจะขายแต่อุปกรณ์ที่ผมใช้เท่านั้นนะครับ ผมใช้เองเทสเองการันตีใช้ดีผมถึงเอามาขาย ไปกลับบ้านครับผม